เรากลับมาเจอกัน ยังคงอยู่ในเรื่องสมการกำลังสองตัวแปรเดียวนะคะ ให้หาคำตอบของสมการค่ะ จะเห็นว่าสมการนี้เนาะ ข้างหน้า x กำลังสองเนี่ยเป็นจำนวนที่ติดลบ ดังนั้นเราจะทำให้เป็นบวกโดยการคูณลบ1เข้าไปตลอดสมการ การที่คูณลบ1เข้าไปเกิดผลอะไร เครื่องหมายตรงนี้เนี่ยค่ะ จะเปลี่ยนเป็นตรงข้ามให้หมดเลย ในขณะที่0อะไรที่คูณ0ก็จะได้0เท่าเดิมนะ ก็จะเป็น 5x กำลังสอง จากลบ 25x ก็เป็นบวก 25x แล้วก็ลบ 120 เท่ากับ0เราก็กำจัดปัญหาที่ข้างหน้าติดลบไปได้แล้ว ต่อไปค่ะจะเห็นว่าจำนวนในแต่ละจำนวนตรงนี้มันมีค่าเยอะเนาะ เวลาแยกตัวประกอบมันก็จะยากนิดนึง แต่ถ้าเรามองว่าตรงนี้มี 5 25 120 มีจำนวนอะไรที่หาร 5 ได้ไหมล่ะ หาร 25 ได้ หาร 120 ได้เนาะ และที่สำคัญคือต้องเอาไปหาร 0 ด้วยนะ นั่นก็คือ 5 ค่ะ ทำให้มันค่าน้อยลงเราจะได้คิดเลขได้ง่ายขึ้น ถูกต้องมากยิ่งขึ้น ไปค่ะ พจน์แรก 5 ตัด 5 เนาะ เป็น 1 ก็จะได้เป็น x กำลัง2 พจน์ที่ 2 ค่ะ 5 หาร 25 ได้ 5x และ 5 หาร 120 ได้ 24 นะคะ และเท่ากับ 0 นะคะ จากนั้นค่ะ แยกออกมาเป็น 2 วงเล็บคูณกัน ข้างหน้าเป็น x กำลัง2เลยแยกเป็น x คูณกับ x นะคะ อะไรที่คูณกันได้ 24 และต่างกันอยู่ 5 ทำไมต้องพูดว่าต่างกัน ตรงนี้ติดลบค่ะ บวกตัวหนึ่งลบตัวหนึ่งแน่ๆ ก็เลยได้ 8 และ 3 เนาะ ตรงนี้เป็นบวกค่ะ จึงใส่เครื่องหมายบวกที่เลขมากก็คือบวก 8 3 ก็เลยติดลบค่ะ x จึงเท่ากับวงเล็บแรกลบ 8 วงเล็บที่ 2 3 ค่ะ ไปที่ข้อ 7 ต่อเลย จงหาคำตอบของสมการนี้ อันนี้เป็นสมการกำลังสองตัวแปรเดียว จึงจำเป็นต้องให้ข้างใดข้างหนึ่งเป็น0เนาะ อันนี้คือวิธีที่ 1 นะ ก็จะได้เป็น 9x กำลังสอง เอา 4 ไป ลบนั่นเองเท่ากับ 0 จากนั้นแยกออกมาเป็น 2 วงเล็บคูณกันค่ะ ข้างหน้า 9x เราก็แยกเป็น 3x คูณกับ 3x ได้ 9x กำลังสอง หลังสุดเป็น 4 ค่ะ 4 เกิดจาก 2 คูณ 2 เนาะ เป็น 4 แต่ 4 ตัวนี้ติดลบ แสดงว่าบวกตัวหนึ่งลบตัวหนึ่งค่ะ เราก็คูณไขว้ขึ้นไปก่อนเป็น 6x กับ 6x บวกตัวหนึ่งลบตัวหนึ่ง เกิดอะไรขึ้น เกิดว่าตรงกลางกลายเป็น 0 ก็จะได้ว่าตรงนี้ตรงกันนะ 9x กำลัง2ลบ4นะ จึงสามารถแยกตัวประกอบได้ 2 วงเล็บคือ 3x ลบ2กับ 3x บวก2นั่นเอง ถ้าวงเล็บแรก 3x ลบ2เท่ากับ0ได้ x เศษ2ส่วน3ค่ะ และอีก1วงเล็บลบ2ส่วน3ค่ะ อันนี้เป็นวิธีที่1แล้ววิธีที่2คิดยังไง จากโจทย์ 9x กำลัง2เท่ากับ4นะคะ ถ้าเราอยากได้ค่า x เราเอา 9 ที่คูณอยู่ไปหาร เราใช้ความรู้เรื่องการถอดรากที่2เนาะ เอ๊ะ4ส่วน9ถอดรากที่2ได้ไหมแน่นอนว่าได้2ส่วน3ค่ะ แต่รากที่2ต้องมี2คำตอบ บวก1คำตอบ ลบ1คำตอบ จึงได้คำตอบ2คำตอบนี้เท่ากันจ้า ไปต่อเลยค่ะ จากข้อนี้นะคะ เราจะเห็นว่า โอ้โห สมการดูใหญ่โตมากเลยค่ะ ดังนั้นเราจะต้องจัดเขาใหม่เนาะ โดยที่เขามี x บวก1ตรงนี้เหมือนกัน เราจึงติ้งต่างให้เป็นตัวแปรสัก1ตัวให้เป็น a แล้วกันนะคะ จึงได้สมการใหม่ว่า a กำลังสองบวก 24a บวก 144 ค่ะ เท่ากับ 0 แยกเป็น2วงเล็บ จะได้ว่า a กำลังสองก็แยกเป็น a คูณ a อะไรที่คูณกันได้ 144 บวกกันได้ 24 แน่นอนว่าคือ 12 ค่ะ และก็เป็นบวกทั้งคู่ด้วย แต่ในโจทย์ให้มาเป็น x ในขณะที่ตอนนี้เราทำเป็น a เนาะ เราก็แทน x กลับคืนไปนะคะ a มีค่าเท่ากับ x บวก1 ดังนั้นตรงนี้มี a เปลี่ยนเป็น x บวก1 แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น 2 วงเล็บนี้เหมือนกันใช่ไหมล่ะเพื่อไม่เป็นการงง เราก็เลยใส่เป็น a บวก 12 ทั้งหมดกำลัง2ค่ะ เท่ากับ 0 แล้วเราก็เปลี่ยน a ให้เป็น x บวก1ค่ะ แล้วเขาก็มีบวก 12 อยู่ข้างหลังนะ ทั้งหมดกำลัง2เท่ากับ 0 เราจึงได้ว่า x บวก 13 ทั้งหมดกำลัง2เท่ากับ 0 แน่นอนเลยว่า x มีค่าเท่ากับลบ 13 นั่นเอง เริ่มเข้าสู่โจทย์ปัญหากันแล้วนะคะจำนวน 2 จำนวนรวมกันได้100รวมกันได้ 20 ถ้าผลคูณของจำนวนทั้ง2เท่ากับ 84 ให้หาจำนวน 2 จำนวนนั้น ในเมื่อมี 2 จำนวนค่ะ รวมกันได้ 20 เราจึงติ้งต่างให้จำนวนแรกเป็น x มันรวมกันได้ 20 อีกจำนวนหนึ่งจึงเป็น 20 ลบ x ค่ะ ตอนนี้เราได้ที่ประโยคแรกนะ ผ่านไปแล้วนะคะ 2จำนวนรวมกันได้ 20 ต่อไปค่ะ เขาพูดว่าผลคูณของจำนวน 2 จำนวนเท่ากับ 84 ก็เลยจับ 2 จำนวนนี้คูณกันจะเป็น x คูณกับ 20 ลบ x นะคะ เท่ากับ 84 ค่ะ ได้สมการแล้วค่ะ จากนั้นค่ะ แจกแจง x เข้าไป ก็จะได้เป็น 20x ลบ x กำลังสองเท่ากับ 84 ค่ะ จัดรูปสมการใหม่นะ ให้ข้างใดข้างหนึ่งเป็น 0 ทีเนี้ยตรงนี้เราจะเห็นว่า x กำลังสองเราติดลบอยู่ ก็เลยจะย้ายจากซ้ายไปขวาเลยค่ะ ก็จะเป็นเปลี่ยนเครื่องหมายด้วยนะ x กำลังสองลบ 20x ย้ายไปหา 84 เนาะ ทีเนี้ยด้านซ้ายอ่ะมันจะเป็น 0 แต่มันไม่มีปัญหาเลย ถ้าเกิดย้าย 0 มาด้านขวา เราก็เลยย้ายค่ะ เพื่อให้มันเป็นสมการที่เราชินตานะแยกเป็น 2 วงเล็บ คูณกัน x กำลังสองก็เลยแยกเป็น x คูณกับ x ทีนี้แหละ 84 แยกยังไงดี เราก็แยกตัวประกอบค่ะ อะไรที่คูณกันได้ 84 แล้วก็ เนื่องจากตรงนี้เป็นบวกเนาะ หมายความว่าตรงกลางเนี่ยต้องบวกกันได้ลบ 20 ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ถ้าเราลองแยกตัวประกอบอะไรหาร 84 ได้จะเห็นว่า 2 หารได้ 2 4 8 2 2 4 แต่ 2 กับ 42 มันไม่ได้บวกกันได้ 20 ค่ะ นั้นหารต่อ 42 เอาอะไรหาร เอา 2 หาร 2 2 4 2 1 2 ตรงนี้เราได้ 4 4 กับ 21 มันไม่ได้รวมกันได้ 20 ค่ะ นั้นหารต่อนะ เอ๊ะ อะไรหารได้ ก็คือ 3 3 7 21 ถ้าเราเอาตรงนี้คูณกันจะได้ 12 12 กับ 7 มันไม่ได้ 20 เราก็เลยต้องหาคู่ใหม่นะคู่ใหม่ตรงนี้เราจะเอาอะไรดี นั้นลองเอา 7 คูณกับ 2 สิ 7 คูณกับ 2 ได้ 14 และอีก 2 ตัวก็เป็น 2 คูณ 3 ได้ 6 เราจะเห็นว่าเราจะได้ 14 คูณกับ 6 เนาะ มันได้เนาะ เราก็เลยใส่ 14 กับ 6 ค่ะ ตรงนี้ค่ะ เครื่องหมายเหมือนกันนะคะ แปลว่าเครื่องหมายเหมือนกันนะ และตรงกลางเป็นลบค่ะ นั่นหมายความว่าทั้ง 14 และ 6 ติดลบทั้งคู่ค่ะ เราจึงได้ x เท่ากับ 14 และ 6 ซึ่งเขาให้เราหาจำนวน 2 จำนวนนั้น เราก็เลยตอบนะคะว่า 2จำนวน นั้นคือ ถ้าเราให้จำนวนแรกเป็น 14 ก่อน แล้วเราลองเอาไปแทนตรงนี้ ถ้า x ตรงนี้ได้ 14 20 ลบ x ก็ได้ 6 มันก็มีส่งผลให้เป็น 14 กับ 6 ไม่หนีไปไหน เราก็เลยตอบ 14 และ 6 นั่นเอง ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ต่อไปไปที่ข้อ 10 กันค่ะ ผลบวกของกำลังสองของจำนวนเต็มบวก 3 จำนวนเรียงกัน เอาแค่นี้ก่อน ต้องการว่าจำนวนเต็มบวก 3 จำนวนเรียงกันมันคืออะไร เช่น 10 11 12 จะเห็นว่าแต่ละตัวต่างกันอยู่ 1 แต่ทีนี้ถ้าเราให้จำนวนแรกเป็น x เราติ้งต่างก่อนเนาะ ตัวต่อไป x บวก 1 ตัวต่อไป x บวก 2 เนาะ อย่างนี้ก็ได้ หรือในข้อนี้ครูจูนให้เอาตรงกลางก่อนเป็น x ตัวต่อไปมันต้องน้อยกว่า x อยู่ 1 ก็จึงกลายเป็น x ลบ 1 แล้วก็มีตัวที่ 3 เป็น x บวก 1 เนาะ อันนี้ก็คือ 3 จำนวนเรียงกันเหมือนกันค่ะ ต่อไปค่ะ เขาให้เอาผลบวกของกำลังสองของ 3 จำนวนนี้ หมายความว่าแต่ละจำนวนเราจะจับเขายกกำลังสองค่ะ จึงได้เป็น x ลบ 1 ทั้งหมดกำลังสอง บวกตัวกลาง x กำลังสอง บวกตัวที่มากที่สุด x บวก 1 ทั้งหมดกำลังสอง จากโจทย์บอกว่ามีค่าเท่ากับ 194 นั่นเอง ตรงนี้คือกำลังสองสมบูรณ์นะ อ้าวกำลังสองสมบูรณ์มันเป็นหน้ากำลังสองบวกหรือลบ2หน้าหลังบวกหลังกำลังสองใช่ไหมคะหน้าคือ x ก็เป็น x กำลังสองลบ2หน้าคือ x หลังคือ 1 บวกหลังกำลังสองค่ะตรงนี้นะคะแยกมาเป็นตรงนี้ ต่อไป x กำลังสองก็ดึงของเขามา นี่ก็คือกำลังสองสมบูรณ์เหมือนกันก็ใช้สูตรเดิมค่ะ บวกหน้ากำลังสองแต่เป็นกำลังสองสมบูรณ์ที่เป็นสูตรบวกบวก2หน้าหลังบวกหลังกำลังสองค่ะ เท่ากับ 194ทีนี้เรามาดูกันว่าจากตรงนี้นะพจน์ที่สามารถรวมกันได้ก็คือ x กำลังสองรวมกับบวก x กำลังสองรวมกับบวก x กำลังสองนะคะ แต่ตรงนี้ค่ะที่ไฮไลท์สีม่วงเนี้ยที่ไฮไลท์สีม่วงกับที่ไฮไลท์สีม่วงหน้าตามันเหมือนกันเลยมันต่างกันที่เครื่องหมายบวกตัวหนึ่งลบตัวหนึ่งแสดงว่าเขาตัดกันทิ้งได้ และ 1กำลังสองกับ1กำลังสองก็บวกกันได้เนาะ โดยที่1กำลังสองก็มีค่าเป็น1ไง เราจับสีเหลืองบวกกันก่อน มี x กำลังสอง3ตัวจึงเป็น 3x กำลังสอง สีฟ้าจ้ะเพราะสีม่วงมันตัดกันทิ้งแล้วนะ ฟ้าจะกลายเป็น1บวก1ก็ได้2เท่ากับ194เราอยากได้ค่า x ค่ะ เอาย้าย2ไปลบกับ194เหลือ192ต่อไปเอา3ไปหารค่ะ ได้3 6 18เหลือเศษ1 3 4 12 x เดียวจึงได้2คำตอบค่ะ เป็น8กับลบ8เนาะ เหมือนรากที่2ไง แต่ทีนี้เรามาพิจารณาคำตอบค่ะ จากโจทย์บอกว่าจำนวนเต็มบวก นั่นหมายความว่าลบ8ก็จะใช้ไม่ได้ เราก็เลยเหลือ x เป็น8 ในเมื่อ x เป็น8 แสดงว่าใน3จำนวนนี้ตัวกลางคือ8นะจ๊ะ เราก็เลยได้3จำนวนจ้ะ ตัวกลางเป็น8จ้ะ ตัวที่น้อยกว่าตัวกลางก็คือ7และตัวมากสุดคือ9 สิ่งที่โจทย์ต้องการคืออะไรคะ อะไรคะจำนวนที่มีค่ามากสุดรวมกับจำนวนที่มีค่าน้อยสุดเท่ากับเท่าไหร่ มากสุดคือ9 น้อยสุดคือ7 ดังนั้นรวมกันก็เลยคำตอบคือ7บวก9ได้16นั่นเอง เดี๋ยวเราจะเจอกันใน EP ถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ